สวัสดีครับทุกคน พบกับช่องของแอดดี้แคบไข่นะครับผม ในช่องใหม่ตี้มีจื้อว่า Jaruwat Suttiprapa เป๋นภาษาอังกฤษนะครับผม พอดีเฟซ โทรศัพท์ผมหายนะครับผม ช่องเก่าก็เลยหายนะครับ ดีสุทธิประภาก็หาย แอดดี้แคบไข่ก็หายช่องนะครับผม จ๋ำรหัสเข้ายูทูบบ่ได้นะครับผม วันนี้ผมมาขายตี้งานเผาศพท่านพระครู
คณะสงฆ์ อำเภอ
เดี๋ยวก่อนนะครับผม จื้อหยังผม <laughs> จ๋ำบ่ได้
ในนามแห่งศรัทธาสาธุชน ในนามแห่งญาติพี่น้อง ไหว้สาในบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูบุรีตรกานุรักษ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าอาวาสวัดอินทาราม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ประธานสงฆ์
นี่ประชาชนตี้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แต่เจ๊านักกว่านี้นะครับผม ท่านพระครูอย่างตี้ผม ขอไปดูจื้อนะ ผมลืมไปแล้วครับ
เคารพ
ตี้อำเภอเชียงดาวนะครับผม ตำบลเมืองงาย บ้านเมืองงายเนาะ บ้านเมืองงาย
เป็นต้นเป็นประธาน
บ้านเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
หลังจากนั้น ท่านนายอำเภอจะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระพิธีธรรมพร้อม ฟาดฆ้องกลองวงขึ้นบนเวทีพร้อม
เตรียม
ศรัทธาสาธุชน
เผาหลอกนะครับผม เดี๋ยว
ตามธรรมเนียมปฏิบัติ
แหมกำก็
เมื่อประธาน
เผาจริงตอน 2 ทุ่มนะครับ นี่ผมจะถ่ายให้รับชมกันไปพลางๆ ก่อนนะครับผม
ตาทุกตาดูที่ประธานนะครับ
นี่เงียบแขกนะครับผม เดี๋ยวผมไปหามุมถ่ายก่อนนะครับ คนก็นักอยู่นะครับทุกท่าน มืดไปหน่อยมุมนี้
รูปขันโธ ธนขันโธ
ท่านพระครูชัยมงคลรัตน์นะครับผม นะครับ ท่านพระครูสุรชัยมงคลรัตน์ หรือว่าคชรัตน์นะครับผม อดีตเจ้าอาวาสวัดมงคลบ้านสบงายนะครับผม อายุ 53 นะครับ พรรษา 30 นะครับผม
นั่งลงนะครับ ท่านประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพได้ลงจากเมรุเป็นที่เรียบร้อย พวกเรานั่งลงนะครับ นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทน์ก่อนนะครับ ขึ้นวางบนเมรุเลยนะครับ พระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นวางบนเมรุเลยนะครับ ที่กองงานพิธีนะครับ ว่าขึ้นบนนะครับ
Hitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho.
ตอนนี้เป๋นพิธีวางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเป๋นพิธีเผานะครับผม เผาหลอกนะครับ เผาจริงก็ในเมื่อคืนนะครับผม ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ผมคงบ่อยู่เถิงแล้วครับ เพราะผมอยู่ไก๋เนาะ ผมอยู่หนองตองหางดงนะ อันนี้มาเมืองงาย เจียงดาว ไก๋หน่อยนะครับผม
Aññamaññapaccayo.
นกของครูบาก็งามอยู่นะครับผม เป๋นนกหัสดีลิงค์ตั๋วหัวสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ตั๋วสีทองนะ สีทอง สีแดง สีเหลืองนะครับเนาะ
Pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
กราบเรียน
So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā
จากตี้ผมดู ตี้ผมถ่ายนี่ ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่จากวีโว่มาเป๋นออปโป้ ออปโป้นี่ภาพบ่ค่อยชัดเต้าใดนะครับผม สู้ของวีโว่บ่ได้นะครับผม คนตรงนี้ก็นักอยู่นะครับ อันนี้ลูกเจ้าพ่อสิงห์ด่าน คุ้มสิงห์ อำเภอเมืองเจียงใหม่นะครับ คณะแห่
ของท่านพระครูสุชัยมงคลรัตน์นั้น ครูบาวัดปางบะโขงเนอะ เป๋นเจ้าภาพ คือครูบาเจ้ากิตติชัย เอามาใส่ท่านพระครูชัย สุชัยมงคลรัตน์ ขอครูบาปางบะโขง 120 ขวบเข้าเนอะ เรียนเจิญชุดปกติขาว ชุดดำ ชุดกากี เรียบร้อย ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยง สะโค้ยเศรษฐีเมืองเจียงดาว พระเถรานุเถระก็จะกล่าววัดก่อน
โอ้ย
จะติดตามด้วยศรัทธาสาธุชนเนอะ หลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านวางดอกไม้จันทน์แล้วก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านทุกคน เอาเทวดานี้ฮักกันแท้ กันแท้บนราวหนาวห่อ บัดนี้ พิธีการพระราชทานเพลิงศพ เป็นที่เรียบร้อย และเราจะได้วางดอกไม้จันทน์เสร็จ เราจะได้จัดเก็บทุกอย่างที่เราได้ประชุม ขอมอบหมายให้ ปสท.สงัดเพชรอาริน ท่านนายก อมรแก้วเป่งได้ดำเนินการเนอะ เรียบร้อยแล้วบึดผู้ครูจะได้ เตรียมสถานที่จะเผาจริงต่อไป นะครับ ศรัทธาวางดอกไม้จันทน์ได้ทุกด้านเนอะ ด้านตะวันออกด้านตะวันตกด้านทิศเหนือทิศใต้ ได้ทุกที่เนอะ สวัสดีครับ
นี่ครับผมเป็นพิธีการวางดอกไม้จันทน์นะครับเดี๋ยวพิธีการต่อไปก็ เตรียมประชุมเพลิงนะครับผม คือเผาหลอกก่อนนะครับผมเผาจริงก็คือ ไม่จริงนะครับก็ตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับจะมี การห้อมกันลงมีการ แสดงอะไรอย่างอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้
คนเป็นเพื่อนลูกหลานของผู้ช่วยผู้โลมจ
ขอไป ดูร้านผมก่อนนะครับผม เดี๋ยว
พ่อหลวงพ่อนายก เนี่ยนายกโอ้โหผมจะมอบหมายคือ
คนก็นักอยู่นะครับ
ท่านนายกไปไหน เป็น ท่านนายกอมรทัพไป
ประชาชนเริ่มออกห้อมออกฮูมามันฮ้อนนะครับเนาะ
ต่อพระครู
คนก็เนาะ
เอาไปท่านนายก
นักขนาดนะครับผม
อบตท่านนายกระวัง
ที่อยู่กันตาม
มาพระครูไหม
ในห้อมในฮูกันเนาะ
อันนี้เป็นของท่านนายกนะพระครูยาวติดต่อรอง
ผมจะไปถ่ายให้ดูทั่วๆงานเลยนะครับวันนี้
อย่าเอาวางมากกว่าในกระเด็น เอาท่านนายก
ไหนๆก็มาถึงเมืองไง
ผมมอบเวรประเคนไม้ให้ท่านนายกแล้ว
เจียงดาวไปแล้วเนาะ สมาบทดีบทงามนะครับผมตอนนี้ ดอกไม้จันทร์ผมมามีนะครับ เพิ่นแจกตรงไหนก็มาฮู้นะครับผม
ครับ พ่อแม่พี่น้อง คณะศรัทธา คณะกรรมการบ้านสบงายนะครับ คนหนุ่มคนกำนะครับ ขอเตรียมรถไว้นะครับ หากวางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เคลียร์สถานที่นะครับ เก็บเต็นท์ เก็บหยัง เก็บเก้าอี้ไปส่งนะครับ ขอเตรียมรถพร้อมนะครับ บุคลากรพร้อมนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ
โอ้ ได้ถ่ายให้ป้อหลวงด้วย
นี่คณะท่าน
ครับ พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ งามขนาดนะครับ
คณะศรัทธาทั้งหลายนะครับ วางดอกไม้จันทน์แล้วจะ
พระครูนะครับ พระครูสุชัยมงคลรัตน์นะครับผม คชรัตน์นะครับผม
จะร่วมบริจาคก็ขอเรียนเจิญ
วโสนะครับผม
ตั้งนี้
อายุ 53 พรรษา 30 นะครับผม อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล อำเภอ ไม่ใช่ ตำบลเมืองงาย
เรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้
บ้านสบงาย อำเภอเจียงดาวนะครับผม
เจ้า วางดอกไม้จันทน์แล้วนะเจ้า จะไปฟั่งไปไหนกั๋น
โดรนบินก่ายหัวว่าลมมันจะมาเย็น
เฮาจะมีกิจกรรมยาวไปถึง 2 ทุ่มเลยนะเจ้า จะมีก๋านแสดงของกลุ่มแม่บ้านตวย แล้วจะมีฟ้อนโตตวยแม่นก่อเจ้า
ช่วงจากนี้นะครับ หลังจากตี้เฮาได้วางดอกไม้จันทน์
นี่ก็โฮงทานก็มีเนี่ยนะครับผม
สุชัยมงคลรัตน์นะครับ เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแล้วก็เฮาก็ยังมีก๋านเก็บวัสดุอุปกรณ์ เป๋นเต็นท์ เป๋นเก้าอี้นะครับ เตรียมรถเตรียมหยังจะส่ง แล้วจ้างฟ้อน จ้างฟ้อนตี้เฮาอยากฟ้อนถวายนะครับ ส่งดวงวิญญาณของพระครูสุชัยมงคลรัตน์นะครับ เฮาจะปะกั๋น 5 โมงเกิ่งนะครับ 5 โมงเกิ่งครับ
เดี๋ยวผมวางดอกไม้จันทน์นะครับผม เปิ้นหยิบตรงนี้นะครับ นี่เปิ้นมีให้หยิบตรงนี้นะครับ ไหว้สาพระครูนะครับผม ขายความม่วนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ยอดของพระครูที่ผมถ่ายวันนี้ปังๆ นะครับ สาธุ <laughs> นะครับผม วางเรียบร้อยละ
แขกที่มาร่วมในงาน
เดี๋ยวไปดูรอบตั๋วนกเลยนะครับ เดี๋ยว
จากที่เฮาวาง
ดูกันไปเรื่อยๆ นะฮะ
ของท่านพระครูสุชัยมงคลรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล
เดี๋ยวเอาหมวกไปไว้ตี้แลนด์หน่อย
ก็ยังมี
ฮ้อน
วัสดุอุปกรณ์ หรือว่าเคลียร์